นี้เป็นครั้งที่36ตรงกับวันที่15ธันวาคม2 5ง8ันหาร้ยสิบแพระเจ้าในเทวีทสูตรก็เป็นมุชฌา,าส่วยใหญ่พุทธมนต์ถวายนพุทธบูชาทำให้บูชาสังฆบูชาได้เป็นอาจารย์บูชาในองค์พระคำปฏิเทวะเจ้าหลวงปู่สมเด็จดุลนุล่งปูพุทธบูรณาตลอทั้งภูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินนามณีขอเทพเทวดาวเจ้าทั้งหลายโพธดมมาอนุทนาในการสวดสัตยังค์พระเจ้านี้คุณภาพคุณรัตนจารย์ไทยครูบราอบาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดชมมาให้จึงพระเจ้าเป็นสมาธิ สมบัตาจากวารีสุอัตราคัชฉันตุเทวตาสัทมังมุนิราชัสสอดสนุนตัวสัขโมกขังสเคกเมีตุโรเบคิริสิขระตะเตจันตฤกเขมิมาเนียทิเบระเทตันตระเรุวนะคาหนีเคหานวัตถุมิเกเตภูมาเจยันตุเทวชลธละวิสเมยะขะขันทปนาคาเจทันตาสันติเกยังมุนิวัจระวัจนังสาธุเมสุนันตุธรรมสมมณะการหลวงยมพันตาธรรมสมณะการหลวงยมพันตาธรรมสมณะการหลวงยมพันตา นโมเดสาพระคาวโตระหัตโตสมาสมุรัสสารโมเดสาพระคาวโตระหัตโตสมาสมุรัสสารโมเดสาพระคาวโตระหัตโตสมาสมุรัสสารบุวสัจเกิยรติธรรม นัตถิเมสะนังอนยังพุทธมีเสาังวรังอิเตนะสัตวัชนะสุิเมหงสัพพทานัตถิเมสะนังอนยังธรรมโมมีเสาังวรังอิเตนะสัตวัชนะสุิเมหงสัพพทานัตถิเมสนังอนังสังโฆมีเสาังวรังอเตนะสัตวัชนะสุิเมหงสัพพทาบวมหาการนิโกนาที่อาิกยคทถามหาการนิโกนาทาสัพพายังกุเรตมะปารมีสพปตสโนิตมังอเตนะสัตวัชวัชนะมโสัพพุปทวะมหาการานิโภนถ มหาการกวินิจกรนาทูสุขายาชาพาพายนังนาพาพาพ่งเทเทวุฒิธวาปานมิสภาประตูสมโพธิมุตวงอิเตะรัจวัฒชินะมังฮุนิสัพพัทวาบทสวดมหาสมัยสุด บวชสวดมหาสมัยสวดเอวามสุตังเอกังสมัยังพระครบาลสเกสุวิญติกับิลาวัตถุสมิงมหาวันิมขตาภิกขุสังคีนะสัททิงปัญจมัติเหหิภิกขุสเตหิสติเหหิวะอรหันเตหิท้าสหิจโรกธาตุหิเทมตาเยผูยนัสน Saint ิปุตตาหุติพระครันตังทัสนัยญภิกขุสังฆะอาเโคจตุนังสุทธาวาสกาเยกานังเทวานังอเตตแต่ทั้งหอศิอายังโข พระครวตสเกสุวิหารติกับอิละวัตถุสมิงมหาวิเนมหาตาภิกขสังเคระสัททิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสติเหหิวอรหันเตหิทัศนิเตโลกัาตุหิเทวตาเยโพยนัสสนิปิปติตาหนิพพ์ระครวตนำทัสนายนะภิกขุสังกันตะยันุนัตมะยมปิเยนะพระครวตเตนุปัสังกามัยยมะอุปัสังกามิตตาวะพระครวตตุชนเกปาจีกับเคลาภาษยญาติอัรโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะพระละมาภูริโสสัมมันทิตังปาผะหังภาสารยยะ ภาษาที่ตังวาภาหังสำมินชัยยตเอวามีวัสุธาวาเสสุเทวิสุอันตรหิตตาพระคบตัวปุระโตปะตุระหังสุอะโคตตาเทวตาภะกัมันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังหิตาโคเอกาเทวตาพระคะวะโตสันติเกอมังคาทางกับพาสิมหาสัมมาอยู่ภาวะนัสมิงเทวะกายาสมาคตตาอาคตัมิมังธรรมะสัมมญญังทักิตาเยวะปราชิตาสังคันติอะจโคะ布拉เทวตาพระคบตัวสันติเกอมังคาทางกับพาสิตัตตาพิฆวโมสมาทัหังสุติตังอัตโนโุ กังสุกสตาระถีวะเนตานิขเหตวาอินทริยานิรันติปิอัิตาติอัตโควปราเทวตาพระคัมภโตสันติเกอมังคทังอภัสสิเชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทัคีลังองหัตมะมีชาเตจานันติทุธาบิมลาตะโคมัตตาสุทันตาสุสุนังคติอัตโควปราเทวตาพระคัมภโตสันติเกอมังคทังอภัสสิเนเกจิตพุทธังเสนังคตาเสนัเตฆมิสติสภาเยภูมิปะหายะมานุสังเทหังเทวะกัยังปาริปูเดสันติติอัตโควพระควาพิขวนะ พิคเมทัสสะสูโลกทาตุสุเทวตาสนิปิตาหุนติตถาคตังทัสสนายะพิโคสังขัญจเดยปิเตพิคเมธะเฮสงอติตรรมะทานังอรันโตสมมาสมุทฐาเตสัมปีพระขวันตานังเอตัประมาเยวะเทวตาสนิปิฏตาอเฮสงเศรษฐาปิไมหังเอตาระหิเดียปิเตพิคเมธะพระวิสันติอนาคตามะทานังอรันโตสมมาสมุทฐาเตสัมปีพระขวันตานังเอตัประมาเยวะเทวตาสนิปิฏตาพระวิสันติ ต่ยถาปิมาแหังเอตารละหตอาจิกิสามิพิกาเวเทวกายานังนามานิกกดิสามิพิกาเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิพิกาเวเทวกายานังนามานิตังสุนาธาสาธุกังมรรสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเทพิภูพกัปโตภัจจโสสงพระขวัอตาทัพโวจาสิโลกะมนุกัสสามิยถาภูมิมาตัสิตาเยสิตาคิริขภรังปะหิตตาสมาเอตตาปุถุโสสีหวัสสินาโยมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมัสสาสุทธาวิปัสสนะมนามิลาเพนโย เป็นจักเสตยตววันีกาปิระวัฒน์เอตตุอมันตรยิสัทธาสัมภเกสัสนีรัติเทวกัญญาอภิกันตาเทวิชานาถภิกขวเตตอตปมกรุงสุตวาปุรัสสัสสนังสัตเตสอปาตุระโมยานังอมนุสสานะสันังอเปเกสตามะทคกุงสหสังอถาสเตริงสังสตังเอกีสหสานังอมนุสสาระมะทักุงอเปเกนัตตามะทคุงทิสาสภะพุทธาอุ่ตัณจสังอภิญญกรรวิคตวรนจะขุมา ตโตอมันติสัทธาสมัีสัตยเนรเจเทวกาญาอภิกันตาเตวิชาาภิกขวตีบุหงกิตยุสามิคิราหิอนุปุพพวสัตาสักาวัาดุมมากรละวัฒนมอิทิมันโตชุตมันโตนมันโตสัสนมุระมนาที่คมภพกขุังสไม่ทิงมณัง จสหัสายิมาวะตายะจาขานะนะตันิโนยที่มันโตชุติมันโตวันน้มันโตสัจจินมุัมานาิกมงพิังสมิติงมะนังสตาคิดาติสหัสายะาขานะนะตบันิโนยที่มันโตชุติมันโตวันนมันโตสัจจโนุมุัพมานาิกามพิังสมิติงมะนังอิเจเตโสัะสหัสายะาขานะนะตมันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวันน้มันโตะสัจจโนมุทัมานาิกขมุพิฆนังสมิติงมะนังเวสามิตาปัญจสัตตาเจ้าขายนะนะตันนิ นิเวศนังเพนโยนังสตตะสหสังยคานังปายิรูปาสติกุมทิโรราชคณิโกโสภะคาสิมิติงมะนังปุริมันจถรทสังราชทัตตารัตโธปสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายดสติโสปุตตาปิรสะพระหบุญธนนามาภะผลายที่มันโตชุติมันโตวันะมันโตทศจินโอมุทัพมนาภิกขามุงภิกขุนังสิมิติงมะนังทักขิญันจาริสังราชวินุฬหงมาตปสาสติกุมพรรชนังอธิปติมหาราชายดสติโสปุตตาปิรสะพระหบุญธนนามาภะผลายที่มันโตชุติมมมมมัันนนนนตตงงวสสโโทิกุ บัชมันฑิตที่สังราชาวิโรบาโคประสาสตินาคางอธิปดิมหาราชายสัจจิโสพุตธาปิตัสสะพระหัวอินทนามาหะพลาที่มันโตชุติมันโตวันนมันโตสัจชโนโมทัมนาภิกขามุงภิกุณังสมิติงวันังอุตรันจัตทิสังราชกเวโรตปัาสาสติยักขานังอธิปดิมหาราชายสัจจิโสพุตธาปิตัสสะพระหัวอินทนามามาพลาไรทีมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัจชโนโมทัมนาภิกขามุงภิกุณังสมิติงวันัง ริมะทิสังทัตตรัฐโถทคิเนนวิรุณหโกปชิเมนะวิรปรปโขเวร,รอุตังทิสังตตาโรเตมหาราชาสมันตาทิตโรทิสาทัลละมานาอัตถังสุวะนเนกาปิละวัฏเทเวเนสังมายามโนทาสา อาโควันจะนิกาสถาไม่แต่กุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทนโงกามัสสโตจะกินุคันธุนิคันธุจะอนาทโอปะมันโยจะเทวสุโตธรรมะตลิติตาเชโนจะคันทภโณนโรราชชโนสโผล่อาโคปันจสิโคเทวะติมพระโรสุรุยะวัชจะสายอติจ no? ันเยตราชโนคันทภพาสหราชุภิโมทมนาภิกขะมุภิคุณังสมิติงวังอัตากุสนะภาษานาคาวิสาราสหตัชกากัมพัสพรัสตระอาโคบายาคาสหญาติพิเดมุนัตตารัตถาจะ อคุนาคาเรเจ้าศรนุเอราวันโนมหานาโคสปะฆาสมิติงวนังดีนาขาราเชสหัสาหาันติทิพาทิชาปะคิวิสุทธะคูวหารสจษตะวนะมะัมมชัตตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภะยันตานาคราชานามาเสสุปันาโตเขามาเมกาสิพุทโธชนะหิว aja หิปะบะหาหะยันตานาคสุปนาชนะมะกังสุพุทังจิตตาวัชิระหตเทนะ สมุทังสุราสิตาพาตโรวาสะาวเสติที่มันโตใลสัตสิงกลลกันชามหาพิสมาอสุราธานวีคัสาเวปะจิติสุจิตตจักมหาระโทนมุติสหสตัญจะพลิปุตตานังสเปไปโรจนามกาสนัอิตวาพลิงเสนัง พาะพุธทธมุป,ปาขมุงสัมมาจทานิพทันเตภิคุณังสมิติงวนังอะโปจะเทวาปัทวีจะเตโชว,วายูจะทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสมุจ์จะยศสาสหะาเมตะสะสาาเต,เตสสาการุณาการยะกาอภูเทวายะสัจฉิโงทัศเตสัตตากาลสเพนารัตวานิโนโที่ทีมันโตชุวยแต่มันโตมลนวที่มันโตยะสัจเทนโมทธาณมมาภิคุณังสมิติงวนัง เวททูจะเทวสารีตะอาสมาจะทุกเวยามาจันทัศูปนิสาเทวะจนพระมาคูปุรักิตาสุยญสุปนิสาเทวะสุยญมาคูปุรักิตาณคตานิปุรักขิตวะอคูมันทละวะละอากาศวะสุนังวะสุโวเชตโทสักโกปาฆะบุรินทัโททัศเตทัสถากายาสเพนะนัตะมณนเอาอินทิมนโตชุตมันโทวันนมันโทสัตสโนุโมขันมาลัยพิคกมุพิคุณังสซมิติงวันังปัตถาคูสหคูเทวะ จระมคีสิกขาธิวาอาทิตตกาจาโรชาตมาปุพะนิพาสิโนวะนุสหธรรมะจะอจุตตาตเนิชกาสุเรยะัลุจิลาอาโคอาคูบาสะวะเนสิโนทัาเสตเถทัสธากาญยาชเพนะนัตวันิโนที่มันโตชุตมันโตวันนมันโตสัตฉโนโมทัมันาทิกามุติคุณังสัมมิติงวังสมมนามหาสมมนามานุสสามนุสุตมาคิตทาปทูสิกาอาโคอาคูมนุปทูสิกาอาตาคุงขันรโยเทวาเยต๊ะตูน ตวาสิโนปารัขามหาปารัขาอภูเทวะยาสัชิโนทัศเตเตทัศลากายาสเพนอนัตตวานิโนไอทีมันโตชุติมันโตปรรณมันโตสัชิโนมุทธะมนาอภิกรมมุภิกขุนังสมิติงมนังทุกการกระทำอาณาอโคเวคานาสาสหะโอทาตะกายหาปามุขาภูเทวายาจวจขณาสัทธามัตตาหารักขะฉามิสกาเดญยสัชิโนฐานะยังอาคาปัชินโนโยทิสาอภิวัสติทัศเตเตทัศลากายาสเพนอนัตตวานิโนไอทีมันโตชุติมันโตปรรณมันโตสัชิโนมุทธะมนาอภิกรมมุภิกขุนังสมิติงมนัง เขม่อยาตุสิตายามากระกาจะได้สัจจิโนทัมพิตะกาลามเสตซถาโชตินามาจะอาสวะนิมาลนตินุอาโคททะโคปะนิมิตาทัศเศรษฐาตกายาสเพนละตมันิโนยิ่ที่มันโตช่วยมันโตวันนมันโตสัจจโนโมทะมานาพิตะมุพิคุณิมิทิงมะนังจัดเทศเทวะนิกายาสเพนละตมันิโนนามันวะนี่นะครัันชงเยตันเยสัทิสสะสหะพุทธชาติมัคคีหลังโอคะตินนามาสวัง ท้าเคโมฆะตรังนาคังจันทังวะอจิตาติตังสุพรามมาปรัมัตโตจะปุตตายที่มัตโตสหะจะนังกุมารโอติสโสเจโสปาคาสันมิติงวังทหัสสุพรามโลกานังมหาพรหมาพิจิตริิอุปปัโนุชุติมันโตพิสมัยกายโยยสัตติโสท่าเสตตาอิสระอาคูปเจกะวาสวรติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาตโตอริวัติโตเตจะสเพอภิกันเตเซนเทเทเวสุพรามะเกเมนัสสนาภิกามิปัสสะเกินภาสามันที่ยังมีฐักขณะฐะพันธะราเคนะพันธะ มัทถุุกสมันตาปริวาริธามาโวมุลจิตาโกตินังนิติตัฏฐะมหาเซโนกันทันงหาเซนังอภเพสเยปนิณาตะละมาหัจจะสรังกตรมานาเพระวังเจถาพามุสโคมีโคธานะยันโตวสวิชุโคตถาโสปจุทาวติสังคุโตอสยมวเส ตันตัสสะังขปิยนธมวิคิเตวานักตุมาตตุอามันตยิสุตถาสาวกเยสัจเนรเตมารณสีนอภิกขันตเตวิชานาสุพิคโวเตตักอตตปะมะกะลุงสุตวะพุทธสักสนจณังวีตราชิปะกามุเนสังลมปิอินทยุงสเพวิชิตตสังฆามาภยาติตายสัจโนโมทัตเตสหภูเตหิสาวกกาเตชเนสุตตาติ um, บทสวสดกัละชยพละก่อนนโมเมคุทธเตสารันนัตยธรรมิกาเทชปะปสิทธิปสิทธิวานานายะปรเมสุราสิทธิพรฒนาจะอินทเจาจจโตโลกาคัมภีรักกาสมุทธาภูตงขังคาจะสัพพมาชยญาปสิทธิรัตดุเต ชยชยธนนิธนนิคุทธีคุทธีในที่นั้ทีชยชยขาคนตันิสัยนิรยใสรจมีรราชาพนละฉยชยคัมภพรสวพีนคินทนาคีปิศาจพตาลีชยชยทุนิมิตาโรคีเชยชยสิงคีสุธาทานมุขชาชยชยวรุณมุขสตตาชยชยจำปาทินาคุรคันทกชยชยขคจคนนะตรงสุกกระ ผู้ชงสีหาพยาคติปาชัยชยบุตระมุกขยาตาชิตาชิตาเสนาดีปุณะสุธินาดีเชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธานีตะเลสธาสุชัยยาชยชยธรนีสันติสธาชยชยมังกราตัญญาพระวเเคชยชยบุรนาโยเเคชยชยรัคเสสุระผู้ชัเตชาชยชยคำเมนทัศนาชยชย ราชาที่ราชัชัยชยชยปทิวิงสัพพังชยชยอรันตาปเจกะพุทธสาวังเชยชยมเหสุโรหโรหดินเทวชาชยชยพรมมะมสุรโคชยชยนาโคว,วิรุณนาโคว,วิรุกกโค,คจนทิมาราบิ อินโทจะเมนะเตโยจะกุเวโรวิบารุโนพิจะอะคิวายโยจะปาจุโหกโาโรทัตารัตโกอัตตารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสินสาวกาสภาชัยยะรามพระวันตุเตชัยยะธมโจจะสังโฆจะทัะปาโลจะชัยยะกังหเนนะชัยยะเตชินะชัยยะสวีพระวันตุเต เิเตนะพุทธเตชนะหทุเตชยมังขลังจะโยปิพุทธสัตติมโตยัมรสตาปปปมตโตประเโยโคสมวุธิมเตปุณิตายพระมคณนะมิสโนจโยปิพุทธสัสติมตโตยัมรสตาปปปมตโตราชโยโคสัมวมเทปุณิตาชยทัาอินทขะมิสโนจโยปิพุทธสัสติมตโตยัมรัสตาปปปมตโตระชโยโคสัมวมเทปุณิตาชยทเทวคขะมิสโน โยีพุทธศาสติมโตอายัมรัสสัปาปมโตปราโยโคสญมพทธ่เมนเทปมุิตาชยตถาสุพนนะขนมเฮโนโยีพุทธศาสตสิริมโตอายัมรัสสัปาปมโตปราเโยโคสยามพทธเปนเทปมุิตาชยตถาสุนนะขนมเฮชิโนโยพุทธศาสต์สิริมโตอายัมัสัาปิมตโตปราเโยโสยาพที่เมนเทปมุิตาชยตถาสุปนนะขนมเฮนโนะยันโตโพยามูลีสกิยาังนพัฒโ อภิรัชิตพันธ์เกเสยปาวิปปคารีไอพีซีเกพพุทธนังครับปะตพระมงเตสุนตังสมนขังสุภาพนังชนิตังสุโนสมุโตเสุจิหังพรมัจานิสุปตะกินังกายกรมมังวจากกมังวักินังวักินังมโนกัมมังปนิหิกินปิกินนิกัตวานะพันเตปิกนเตอััสุปิตาวิรุหะพุทิศาสนโรคาสุปิตังหทสหสปยติพิ จนตัวโตลโตยุเทวาอัศมิงธานีอาทิตตาธิขยุกาสะทางหุนตุสุพิตาหุนตุสัพพฒารักขันตุสัพพสตานังรักขันตุชินะศาสนังยาการติปัตตนาเตสังสะเพยบริตุมนุรัฐายุตกาเลพวัตสันตุวัสังวัสสาวราหกาโรคาตปัทถวาเตสังนิวันิโตตชะสัพพฒากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุยถาอรหังบุตรสดธรรมะเนียมัสุตัง เอ๋บะเมศตังเอกังสมัยยังพระกราวาสวาทิยังมิหันติเสตมันเนียนาตะปิญิกัสอาราเบตาตะโกภะกราภิกขุวันเดสีภิกขโมติพระตันเติเตติภิกขุภะกบุตตัวปฏิสุตุงพระกราอกตะทัโมจารุปัาฐานภิกขเวตาถาคาถานังอนุปัฏฐานตาถาคาถานังติธรรมวสาธาตุธรรมะอิตาธรรมะนิยมตาสเพสังฆนานิจฉตตังตถาธาตุอภิสัมพุชติอภิสมีติอภิสัมพุชิตตวะอภิสมีตวะอธิกะติเทสติปันเดปติปันเปติวิวาเรติวิปัสสติอุตตานิ迦โรติ อุปาทานวะพิกเขเวตาถาคตานังอนุปาทาวัตตาถาคตานังทิตาวัฏสถานตุธรรมะทิฏฐาธรรมนิยมตาสเปชังคาราทุกขาติอังตราคตุอภิสัมพุชติอภิสมีติอภิสัมพุชิตตวะอภิสมีตวะอาจิคติเอชติปัญเจเปติปัตถเปติวิบารติวิภัชติอุตานิการติสเปชังคาราทุกขาติอุปาทานวะพิกเขเวตาถาคตานังอนุปาทาวัตตาถาคตานังทิดาวัฏสถานตุธรรมะทิฏฐาธรรมนิยมตาสเปธฌัมคาราตุาติ นังตะาคตุอภิสัมพุชิตติอภิสัมเติอภิสัมพุชิตตวะอภิสัมเตวะอดีตขัติเทสติปัญจเปติปัฏเปติวิเวรติวิปัชติอุตานิกรโยติสเปธรรมะนิตาติกิธังโวจาระคมาตมนาเตพิคูภะคัมภโตภาสิตังนึ่งปติบทสวดพระเถรกัลตคาถา อติตังนานาวาขมยะนักปฏิกังเียนาคตังบุคุณไม่ควรตำให้ถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยทติตามปัญญานันตังอภัตตัญจะอนา็ตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุพุมาเยผู้ได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะในในที่นั้นนนอย่างจ่มแจ้งไม่งอนเงินขอนแข็งเขาควรพอกุณอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจจมาตปังโกชัญญาบรนังสุเบความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะดูความตายในพรุ่งนี้ไต้ห็นหนสังฆะ รันเทนะมหาราชในนะมัจจุนาเพราะการเปลี่ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสน่มากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาเพีงอโหรัตตมะตันทิตังตังเมพัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมเขาเรียกผู้มีความเพียรดุนั้นไม่เกียจคารานทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่ไม่เพียงราตรีเดียวก็นะ่าชมหมดสดธรรมะสังเ,เวชครับอาจารย์เมฆณะ สเปสังขารานิจารสังขารคือร่างกายจิตใจหลารูปธรรมนามาทำธรรมนิสิ้นมันมีเที่ยงเกิดแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจหลารูปธรรมนามาทำธรรมนิสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดตายไปสเปธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งนี้เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งมวนิสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ให้ตนไม่ขนคือว่าเราว่าของเราว่าตัวเราตัวของเราทุกบังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกบางม่านางความตายเป็นของยั่งยืน วัตสังมัญญามนิตะพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะนับปณิโยสารังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงม่ว่นังมีนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาคนนี้สังเวทประยังการวจีนักเรื่องการมีอนิจตังอยู่นะถ้อเปตนธรรานุขันปัสสาวะวิญญาณชุตโวันทิ้งเสียแล้วอธิเสสสติ จากนนทบพฏิวินซึ่งแผ่นดินตะกลิงข่านนางอทวะประดุจงว่าท่านไม่ได้ท่านฝืนนีทังหาประนไม่ได้อนื่องจาวัสงคารสังคารทั้งหลายไม่เทงอกวาทํามยธรรมนมีความเคลื่อนไหมีความสั่นไปธรรมดาอูปาชิตวันนันติกานเกิดกลางจะดไปเทสังมูปสมวทุกโภความเข้าไปสมบัติรับสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งยิ่งจับเพยตามนันติจักสัตว์ทั้งหลายทุกโภคกำลังตายมดิ้งเจันมณิษฐิที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทพางมณิเลย ບົດສວຍບໍ la, ່ໄດ້ຢ່າງຈິງຈັງຢ່າງຈິງຈັງກຸສລະຄັນມັນສະແກງຫຍັງ กตังปุญญ์านอนุโมทันตจนนโตนโตยเทวาอัมิงทานิอธทิกตังทีขายุกาสุตังอนตุสุภิตังอนตุทุขาปมโตมาตาปิตาสุิตังอนตุทุขาปมโตสเพยาติการสุิตังอนตตทุกขาปมโตสเพอาติกาสุภิตังอนตตทุขาปมโตสเพยปิสาสเพยขาสเพเปตาสุภิตังอนตุทุขาปมโตสเพยอาจารยุปัยะสุภิตังอนตุทุขาปมโตสเพนัคตาสุิตังอนตุทุขาปมโตสเพเทวาสุขิตังนตุทุขาปมตีโตสเพสมาตินังสมิธ อิติภัควานโมโพธิสัตว์อคติมายะอิติภัวานโมโพธิสัตว์อคติมายะอิติภัควาปริทานคาถายาเทวัตาสันติวิหารวาสินีทุปเปขเดโพธิขเดตดทิงไดิงตาธรรมะทานิาภพพมัตุปุชิตาสวทิ้งกะโจนเดทาวิหารนมนาเลเทราจมัชานวกาจกพิกขวสาลามิกาธนปฏิอุปัสกาามาเจเทสานิขมาจิสสราสปานุโพตาจุปิตาพุตุเตลักูชายยาปจนสัมภะสงเสริาตาธมิการนิยานิการธรมพลังปานิจุเตส ກະໂຕຈັ່ງຈະຕັ້ງພະມໍທັມມະທານາຈະໂພຄະລາສັງຄົມໂຄດສາມະສັງຄົມະອະຖາຍະຈາヒຕາヒຕາອະເມຣ ปะสานนาหงตัวสเพยปปานิโนเจาสเนสมาทนังมัิชนตกาลิทิโมบาสตวภาวะสตนงสมิทังนตเมทนิงมาตาปิตาัตตรักังที่จังะคันตุปุตกังเอวังทำมีนราชโนประชังะตุสัพพทาเทวตาอืโยชนถาทุขปัตตานิทุขาิจตาานิพยาโสกตตานิโสกหอษตุสเพปานิโนเอตวดาจาามีสมาทังคุณเสสมาทังสะเพยเทวานุโมตุสัมภะสัพพะสัมปติสิทธิยาธาหนังทาัน โมตุสปังสุมเคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสติหอนตันี้เปนตลังโมตุสปังสุมเคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพธัฒมานุภาเวนะสดีขอนตุวนี้เนตลังโมตุสปังสุมเคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดีขอนตุวนี้เป็นตลังสัพเพพุทธาพระบตาปเิกันเตียงพลังอรหันตานันเตเตชินะระคังบรรดาวิสุพุโสสัพเพพุทธาพระบตาปเิกันเตียงพลังอรหันตานันเตเตชินะระคังบรรดาวิสุพุโสสัพเพพุทธาพระบตาปเิกันเตียงพลังอรหันตานนนััตตะะเเชิรคง สเพฆพุทธาพระลพตาปเจกนันเจงพลังอรหันตานันเตเชนนะรักขังมันธานิสัพพโสสเพฆพุทธาพระลพตาปเจกนันเจงพลังอรหันตานันเตเชนนะรักขังมันธานิสัพพโสสเพฆพุทธาพระลพตาปเจกนันเจงพลังอรหันตานันเตเชนนะรักขังมันธานิสัพพโสสเพฆพุทธาพระลพตาปเจกนันเจงพลังอรหันตานันเตเชนนะรักขังมันธานิสัพพโสสเพฆพุทธาพระลพตาปเจกนันเจงพลังอรหันตานันเตเชนนะรักขังมันธานิสัพพโส สภพพุทธาภิลาปตาสเตกันเชียงพระหลังอรหันตานัสเตเชนะมรักขันัตามิสัพโสด้วยนานแห่งมุ่งส่วนที่ข้าพเจ้าได้สวดสาตย์พรยพระพุทธมนี้ข้าพเจ้าขอน้ำเก้าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเศรดฐกิจพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์ขลัยขอที่ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพาสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งขาปลอดภัยจากทุกส่งโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีเหลืองและอันสุดเด็ดมั่นคงเป็นสมาชิบันชอบทำคำว่าไม่มีอนุญาตทั้งจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสมานนิธิตั้งมั่นในคำพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดรยมีความยิ่งงามตรอกาลนั้น ทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายพืไดอนุโมทนาสนุกการในมรรคผลนิพพานเป็นสิทธิศาสตร์พอ้อมส่งความาพถึงคนสู่วัทภูมคนพระพิตรายอเสถิย์ทั้งฝ่ายและฝ่ายถางเื่อบรัทูมิคนทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลเล็ดได้สร้างขึ้นให้แบบด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพได้ทานพานศักดิ์สิ์อำนวยผลให้เป็นสิมงคลแก่ผู้ปกครองในวิชาุกการเทอ